โอเคครับ เดี๋ยวสอนวิธีการ set up เจ้าตัวโมเดลนะครับ เจ้า meteor 65 ต้องแกะมันออกมานิดนึงนะครับ ที่ตัว receiver ตัวนี้มันจะมีปุ่ม เห็นไหมอยู่ตรงนี้อันนึงนะครับ ให้ตอน bind เนี่ยเราต้องกดมันแล้วก็เสียบแบตนะครับ เดี๋ยวมา setting remote ก่อนก็คือ เปิดใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะ set up โมเดลใหม่เนาะ ไปที่นี่ <coughs> กดตรงนี้ค้างนะครับ เข้าเมนู ไปที่ Set System นะครับ Select Model แล้วเลื่อนไปที่โมเดลใหม่นะครับ แล้วกด cancel ค้างนะครับหนึ่งครั้ง เห็นไหมอยู่ที่โมเดล 3 แล้ว ตอนนี้นะครับไปที่โมเดล 3 ต้องลงไปล่างสุดนะครับ AUX switch ให้เปิดให้เป็น A on B on C on นะครับ D on ด้วยนะครับ 8 ช่อง โอเค ต่อไปไปที่ Setup นะครับ AUX Channel ให้เลือก Channel 5 นะครับ เป็น Switch A อันนี้นะครับ Switch A Channel 6 เป็น Switch C นะครับ Channel 7 เป็น Switch B แล้วกด Cancel ค้าง แล้วก็เช็คนะครับ โอเค ถูกต้อง โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปเราทำการ bind drone นะครับ วิธีการ bind drone เนี่ย เดี๋ยวเราต้องเสียบแบตไปด้วยนะครับ แล้วก็กดปุ่มไปด้วยนะฮะ ปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างบนขวาเงินเงินนะครับ กดค้าง ถ้าเราเสียบแบตเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวลองเสียบแบตเฉยๆให้ดูก่อน เดี๋ยวไม่กดปุ่ม โอเค จะเห็นว่าไฟแดงเนี่ยเห็นไหมมันกระพริบช้านะครับ มันกระพริบช้าอยู่ แต่ถ้าเกิดเรากดปุ่มไปด้วย แล้วก็เสียบไปด้วย เห็นไหมไฟแดงกระพริบเร็วแล้ว ถือว่าเข้าโหมด bind แล้วนะครับ ทีนี้ไปที่รีโมทนะครับ กดนะครับ ดูไฟแดงนะยังกระพริบเร็วอยู่ กดตรงนี้ค้างนะครับ แล้วกดปลดเรียบร้อยครับ ไฟกระพริบหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ดึงปลั๊กเสียบใหม่จะเห็นว่าไฟติดค้างเรียบร้อยแล้วครับนะ ทีนี้ถ้าเกิดเรากด arm นะครับใบพัดจะหมุนแล้วเห็นไหมใบพัดจะหมุนนะครับ กด arm คือปุ่มนี้นะ R คือเปิดเครื่อง ตัวนี้คือ switch mode ครับ angle horizon acro นะครับ อันนี้เป็นโหมดflip over นะครับ ถ้ามันคว่ำอยู่มันกลับมาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอประกอบแป๊บนึงเนาะเล่นนะครับทำยังไงปัด switch remote ขึ้นทั้งหมดนะครับ คันเร่งลงต่ำสุดแล้วถึงจะ arm ได้นะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะไม่ยอม arm นะฮะ นะถ้าไม่งั้นโดรนจะไม่ยอม arm พี่ต้องปัดคันเร่งทั้งหมดเอ้ยปัดสวิตช์ทั้งหมดขึ้นนะครับแล้วปัดอันนี้ลงแล้วมันจะยอม arm ให้นะครับ โอเค แค่นี้เองครับสำคัญมากนะครับก็คือ แบตเตอรี่เนี่ย นะครับ มันหมดที่ 3.3 เพราะฉะนั้น ถ้าเล่นต่ำกว่านั้นน่ะ โดรนมันจะลืมตัวเองนะครับ มันจะค่ามันจะหายนะครับ ห้ามต่ำกว่า 3.3 เลย นะครับ ดูได้ยังไง ดูในแว่นนะครับ ในแว่นจะมีแบตของโดรนบอกอยู่ ห้ามเล่นต่ำกว่า 3.3 สำคัญมากนะครับ ไม่งั้นพี่จะต้องมารีเซ็ตค่าใหม่นะครับ ทีนี้ เวลาจะรู้ได้ยังไงว่าเล่นหมดจะหมดต้องใส่แว่นนะครับ หรือว่าจับเวลาประมาณ 2 นาทีนะครับ ห้ามมากกว่า 2 นาที ถ้าเกิดชาร์จเต็มปุ๊บ เล่นได้ห้ามมากกว่า 2 นาที ถ้าเกิดมากกว่า 2 นาทีมีโอกาสเสี่ยงที่พี่จะเปิดแล้ว arm ไม่ติดนะครับนะมันจะไม่หมุนอย่างนี้นะครับนะสำคัญมากๆเลยนะครับอันนี้นะโอเค ถ้ามีคำถามโทรมาถามครับ